ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 35/2557 เรื่อง อำนาจในการอนุมัติงบประมาณของปลัดกระทรวง ตามที่ได้กำหนดให้ปลัดกระทรวง ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราว ตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 16/2557 ลงวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 แล้วนั้น เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงกำหนดให้ดำเนินการดังนี้ 1. การอนุมัติแผนงานโครงการใดๆ ที่อยู่ในอำนาจอนุมัติของรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง จะต้องเสนอเรื่องให้หัวหน้าฝ่าย ซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่อำนวยการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติราชการของกระทรวง ทบวง กรม ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 22/2557 ลงวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พิจารณาให้ความเห็นชอบก่อน จึงจะสามารถดำเนินการตามแผนงานโครงการได้ 2. การดำเนินงานตามแผนงานโครงการ ที่เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน แม้จะเคยได้รับการอนุมัติหลักการไว้แล้ว โดยรัฐบาลในอดีต ในขั้นการอนุมัติงบประมาณ จะต้องเสนอให้หัวหน้าฝ่ายตามข้อ 1 พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการก่อน ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ